ครับผม คลิป 2 ครับ คลิป 2 <laughs> สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายครับผม บ่าวเลาะฮ้านเช่นเก่าเหมือนเดิมเหมือนเคยครับ <laughs> มาเยี่ยมยามถามข่าวครูบาอาจารย์สวนแอวซิ่งครับ ในช่วงวิกฤตช่วงนี้นะครับเนาะ อยู่นำท่งไฮ่ท่งนา งานร้องงานลำก็ได้หยุดไปแล้วครับ หลายวงก็ได้ มื้อนี้ก็มาเบิ่ง มาเยี่ยมยามถามข่าวอาจารย์สวนครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาเพิ่นครับ บ้านวังต่อของเราครับพี่น้อง อยู่นาอาจารย์สวนแอวซิ่งครับผม มื้อนี้ก็มาเบิ่งอาจารย์สวน <laughs> หลังจากเอางัวกินน้ำมาแล้วก็มาแบกฟืนครับ
เตรียมฟืนผิงหนาว
ครับ เตรียมฟืนหรือว่าแบกฟืนไปทำนี่ละในครัวเรือนเพิ่นนี่แหละครับผม เผาถ่านดิพ่อใหญ่ <laughs> แบกฟืนเผาถ่าน โอ้ย ย่างเร็วเหรอเนาะ ย่างเร็วหายเร็วขาด โอ้ ผู้น้อยไหมครับ กำลังดีให้ ลำไส้ก็บ่ค่อยดีเด้อน่ะ โรคกระเพาะ แต่ว่าก็สิเซาละ <laughs> แบกไม้กระเดาครับพี่น้อง ไม้สะเดาครับ ง่าใหญ่เติบอยู่ ต้นใหญ่เติบอยู่ เพิ่นกำลังแบกเข้าในเถียงนาเพิ่น ให้มันดังเผาถ่านว่าซั่นเด้ ไว้ถ้าเผาถ่าน วิถีชีวิตเพิ่นอยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศนาอาจารย์สวนแอวซิ่งครับ มีทั้งงัว มีทั้งทรัพยากรหลายอย่างครับ ต้นไม้ต้นไหล บักม่วงบักมี่ ป่ามันป่าอ้อย แม่นหมดครับของเพิ่น มื้อนี้บ่าวเลาะฮ้านก็ได้ นี่ครับ มาเยี่ยมยามถามข่าวอาจารย์สวน หลังจากบ่ได้พ้อกันมาเป็นเดือนแล้วครับ ถ้าช่วงเกี่ยวข้าวนะครับ แต่เดือนพฤศจิกา แล้วฮอดกับมกราแล้ว โอ้ แบกลัดเลยติพ่อใหญ่นี่ แบกลัดเลย เอา คือได้ถิ่ม มันหนักติ เปลี่ยนบ่า เออ เปลี่ยนบ่าเนี่ย บ่าสิแตก ใหญ่เติบหน่อไม้ก็ได้ โอ้ ยาวพร้อมเนาะ โอ้ ต้นยาวเติบเลย ต้นสะเดาต้นนี้ แบกไปเผาถ่านว่าซั่นเด้เพิ่นว่า ว่างพอดีพี่น้อง ช่วงนี้บ่าวเลาะฮ้านก็ว่างพอดีครับ ก็เลยมาเยี่ยมยามถามข่าวอาจารย์เพิ่น เพิ่นอยู่กันแบบใด อยู่ท่งไฮ่ท่งนาว่าซั่นเด้ บ่อยากเข้าในบ้าน ว่าช่วงนี้ช่วงปลอดเชื้อ อยู่นำท่งไฮ่ท่งนาก็สิปลอดภัยครับ ชุมนุมกันหลายก็บ่ดีเนาะ <laughs> ช่วงนี้ก็ช่วงระงับเชื้อซอยกันครับ ทั้งคำสั่งจากรัฐบาลเพิ่นก็ให้ บ่อยากให้ชุมนุมกันครับ นำท่งไฮ่ท่งนาเฮาก็สิปลอดภัยครับ ผู้ข้าบ่าวเลาะฮ้านก็มาได้ประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วพี่น้อง เยี่ยมยามถามข่าวอาจารย์เพิ่น เพิ่นอยู่จั่งใดกินจั่งใดดอก นำท่งไฮ่ท่งนา บ่ค่อยขึ้นบ้านเด้พี่น้อง นอนนาตลอดลาวก็ได้ อาจารย์สวน หนักบ่พ่อใหญ่ จางคัก แบกมาแล้วก็จะได้ไป ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนไว้แต่เผาถ่านมันนั่นเด้ มื้อหน้าจังสิไปเผาถ่าน อันนี้ก็บรรยากาศเถียงไร่เถียงนาอาจารย์สวนมันครับ อยู่หม่องเก่าคือเก่าแล้วครับพี่น้อง อยู่บ้านวังต่อนี่นะครับวังต่อหินลาดนี่ละ วังต่อขอนแก่นเท่านี้ละ
เขาลงมาถ่ายที่เสียง
เออ
ค่อยดี
<laughs> ไป
เออตรงนี้แล้ว
หม่องนี้เหมาะติ เอาให้หน้าหม่องนี้ก็ได้
เออ
เอาหม่องนี้เนาะ
ให้หน้าพี่นะ
ครับครับ
อยากให้คนเย็นดีเอาสารมาปูไปหำ
ผู้ขาบ่าวเลาะฮ้านก็เลยพา หัวหน้าทีมงานหมอลำเครือวันจันทร์กระจ่างครับ มาเยี่ยมยามถามข่าวอาจารย์ใหญ่เพิ่น ว่าวิถีชีวิตเพิ่นอยู่แบบใดนำทุ่งไร่ทุ่งนา กินข้าวเที่ยงแล้วเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงแล้วก็พากันมา มื้อนี้ก็มาซ้อมครับซ้อมลำซ้อมแคนหลังจาก กินข้าวเที่ยงแล้วก็ สิมาซ้อมลำซ้อมแคน กับลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์เพิ่นครับ หมอลำเครือวันก็มาฮอดแล้ว อาจารย์โกก็มาฮอดแล้วครับกำลังขนกองครับ
สวัสดีค่ะ
อุปกรณ์การแสดง อุปกรณ์การแสดงครับ ทางบ่าวเลาะฮ้านก็เตรียมมาให้ ครูบาอาจารย์เพิ่นได้ซ้อมกัน ตามกินข้าวป่าพี่น้อง อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครูบาอาจารย์ใหญ่ ครับ สิไปรอแต่งานร้องงานลำก็ ยากอยู่ครับช่วงนี้ช่วงซุ่มเสี่ยงก็เฮาต้องปฏิบัติตาม คำสั่งจากรัฐบาลเพิ่นครับ ก็ระงับเชื้อซอยกันนะครับเนาะ คันเฮาอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาก็ปลอดเชื้อปลอดภัย คันไปนำชุมชนก็มีความเสี่ยงครับผม ขณะนี้ก็เลยเตรียมความพร้อมพี่น้องกำลังจะเตรียมความพร้อม ขนเสบียง <laughs> เสบียงกองเสบียงดนตรีอุปกรณ์การแสดงว่ามันเสบียง <laughs> ใหญ่หมอง หมอลำเครือบ้านก็
มันบ่ได้แต่งตัวโดนแม่
หมอลำเครือวันเราก็ออกแบบง่ายๆแล้วว่า
งานก็เลื่อนไปเบิดแล้วอยากใส่ชุดมาใส่มา
หมอลำเครือวันก็ว่าถือว่ามาซ้อมมาหากินข้าวป่าเฮาใครกันอยู่ซื่อวันเด้ เพิ่นละช่วงโควิดแล้วเพิ่นละโควิดซาเพิ่นละพี่น้องจังสิได้ออกร้องออกลำ
มื้อเช้าไปใส่
มอบผลงานให้พี่น้องป้องปายเฮาได้ รับชมรับฟังคือเก่าเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับผม สถานที่ถ่ายทำก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาอาจารย์สวนมันครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่น โอ้ยปลูกผักปลูกหญ้าหลายเนาะอาจารย์เราก็ได้ ทั้งผักทั้งหญ้าใหญ่อึดใหญ่อยากบ่ให้อึดบ่ให้อยาก ครับ ทั้งปูทั้งปลาก็มีพี่น้อง ผู้ใดอยากมาเยี่ยมยามถามข่าวเล่าหรืออยากมากินข้าวปลานำอาจารย์สวนก็มาได้ครับเชิญได้ อยู่หน้าครับนะครับบ้านวังต่อหน้าอาจารย์ใหญ่เพิ่น เดี๋ยวผู้ข้าบ่าวเลาะฮ้านก็จะได้นำคลิปให้พี่น้องป้องปายเฮาได้รับชมรับฟังนะครับเด้อ ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็ฝากนะครับ ฝากช่องน้อยๆ นะครับ บ่แม่นช่องคลอดเด้อ <laughs> ช่องน้อยๆ <laughs> ของบ่าวเลาะฮ้านครับ ฝากติดตามกดไลค์กดซับสไครบ์ สับข่าเด้อพี่น้องเด้อ สับนอโจทย์ก็ดีครับ <laughs> ตอนนี้ขอหยุดไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอหยุดไปก่อนครับ ขอเตรียมอุปกรณ์การแสดงครับผม ครับผม จั่งสิส่งคลิปงามๆ ให้พี่น้องป้องปายให้รับชมรับฟังกันไป โอ้ เมื่อย ย่างนำก้นพ่อใหญ่สวนมัน เมื่อยแฮง ย่างส่ำนี้ก็เมื่อย ผู้ข้าก็ได้บ่ได้ออกกำลังกายจักเทื่อครับ เอา ขอหยุดไปก่อนครับผม สวัสดีครับ